กราบเรียน พี่น้องสื่อมวลชนทุกสำนักด้วยความเคารพนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีฤกษ์ดียามดีนะครับ ซึ่ง ตามที่เป็นข่าว มาโดยตลอดนะครับถึงเรื่อง กลุ่ม ซึ่ง พวกเราเองก็ตั้งกลุ่มว่ามาตามนัดนะครับ ในนามของ 20 ท่านนะครับที่เคยสังกัดอยู่พรรคพลังประชารัฐ นะครับ ถือฤกษ์ดียามดีในวันนี้นะครับที่จะแถลง ให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้รับทราบ นะครับซึ่ง เรื่องนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนหลายสำนักนะครับที่พยายามจะติดต่อผมมานะครับโดยตลอดตั้งแต่เกิดประเด็นต่างๆขึ้นมา เราขอกราบอภัยที่ไม่ได้รับสายนะครับ ซึ่งก็ได้หารือกับท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านอาจารย์แหลมโดยตลอดว่าไม่อยากจะให้ข่าว นะครับที่ ให้พร้อมกันนะครับอยากจะพร้อมกันทีเดียวแถลงข่าวให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบพร้อมกันนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่การ รวมตัวกันตั้งรัฐบาลนะครับที่ ได้ ท่านรัฐมนตรีท่านใหม่มาบริหารบ้านเมืองนะครับ พวกเราประกาศชัดเจนแล้วว่าเราสนับสนุนรัฐบาลนะครับ ซึ่ง ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของฝ่ายกฎหมาย ในเรื่องของการเข้าเป็นสมาชิกพรรคใหม่สังกัดใหม่ยังไม่สามารถทำได้นะครับ จนกระทั่งมีมติชัดเจนให้ขับพวกผมออกจากพรรคพลังประชารัฐ นะครับในช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับโปรเซสของทางด้านกฎหมาย นะครับ เมื่อวานนะครับก็เป็นที่ยุติว่า คณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนะครับพร้อมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีมติชัดเจนนะครับ3 ใน 4เชิญ3 ใน 4ครับพวกผมทั้งหมด 20 คนนะครับออกจากพรรคพลังประชารัฐ นะครับและขณะเดียวกันเมื่อวานช่วงบ่ายนะครับทั้ง 20 ท่านนะครับพร้อมกัน สมัครเข้าเป็นสมาชิกนะครับ พรรคกล้าธรรมซึ่งมีท่าน ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์เป็นหัวหน้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวันนี้ก็ จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับหนังสือณเวลานี้ นายทะเบียนและก็หัวหน้าพรรคได้เซ็นรับพวกเราเข้าอยู่ ในพรรคกล้าธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในขณะเดียวกันในขั้นตอนของสภาผู้แทนก็ได้แจ้งทางประธานสภาผู้แทนเรียบร้อยแล้วว่าเราสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ออกมาจากพรรคพลังประชารัฐสังกัดพรรคกล้าธรรมนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับพรรคกล้าธรรมในฐานะที่เรามีสมาชิกนะครับของเดิม4ท่านอยู่แล้ว นะครับรวมกันณเวลานี้เป็นอีก20ท่านเป็น24ชีวิตในพรรคกล้าธรรม นะครับอันนี้อยากจะฝากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า ในด้านนะครับกฎหมายที่เข้าอย่างถูกต้อง 24 ท่านนะครับแต่ก่อนที่จะลงมาแล้วก็คุยพี่น้องหลายท่านที่มีอุดมการณ์นะครับ เดียวกันที่จะมาร่วมอุดมการณ์เราก็ยังมีหลายชีวิตนะครับแต่ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องนำเสนอหรือชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนรับทราบนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนว่า เรา ทั้ง 24 ชีวิตนะครับที่ยืนอยู่บน เวทีณเวลานี้เราคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรคกล้าธรรมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านหัวหน้า นะครับ ได้นำเสนอนะครับพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลว่าเราทั้ง 24 ท่าน นะครับเราเป็นแนวร่วมพรรคร่วมรัฐบาลต่อไปนะครับไม่ทราบท่านหัวหน้าใจยินดีรับพวกผมไหมครับ ก็อยากจะให้ท่านหัวหน้าพูดสักหน่อยนะครับเชิญครับ
ก็อย่างที่พี่สื่อมวลชนทราบอยู่แล้วนะคะว่า พวกเราเป็นกลุ่มการเมืองที่ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ เริ่มตัวอาจารย์เองเริ่มเข้ามาสู่การเมือง ก็เราเป็นเพื่อนสสกันมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็บางท่านเองเพิ่งเข้ามาร่วมด้วยกันใหม่แต่ว่าพวกเรามีอุดมการณ์เดียวกันส่วนของ ที่ทางพรรคกล้าธรรมได้รับมอบหมายให้ดูแลคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็จะเดินหน้า ทำงานเพื่อที่จะสนองนโยบายของท่านนายกแพทองธารชินวัตรเพื่อที่จะใช้การตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรทุกจังหวัดทุกเขตไม่ใช่เฉพาะแค่เขตที่เรามีสสอยู่ 24 คน และเราก็จะ ในส่วนของพรรคนะคะเราก็จะเริ่มดำเนินการในด้านที่เป็นกิจกรรมของพรรค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดทำสมาชิกพรรคเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ในแต่ละเขต ไม่ว่าจะเป็นเขตที่มีสสของเรา 24 ท่านอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเขตที่มีว่าที่ผู้สมัครที่ได้แสดงความประสงค์ว่าจะมาอยู่ร่วมกลุ่มอุดมการณ์เดียวกันกับเราด้วยเราก็จะขับเคลื่อนงานตรงนี้ ที่ทำการพรรคก็อยู่ที่อาคารตรงถนนรัชดาซึ่งทุกท่านสามารถที่จะ search ใน Google คำว่าอาคารพรรคกล้าธรรมได้นะคะแล้วก็เราจัดที่ของห้องสำหรับพี่น้องสื่อมวลชนเอาไว้ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าไปใช้บริการได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นวันที่พวกเราเข้าไปมีการประชุมหรือไม่ก็ตามก็ขอให้เป็นที่หนึ่งที่พี่น้องสื่อมวลชนสามารถเข้าไป พบปะกันแล้วก็ไปนัดพบกับพวกเราได้ นะคะขอบคุณค่ะ